สวัสดีค่ะพบเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้กับรายการพชเที่ยวพอดี รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวแบบบ้านๆผ่านมุมมองใหม่ๆ ให้เข้าถึงหัวใจคำว่าพอเพียงค่ะ วันนี้คุณผู้ชมคงจะแปลกใจสักเล็กน้อยเพราะทุกทีเราเปิดรายการกันที่ป่าเขาลำเนาไพรแต่วันนี้นะคะ เราย้ายจากที่ไกลๆมาอยู่ที่ศูนย์ OTOP Premium Gallery แบรนด์เนมอาร์ทีนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าภูมิปัญญาระดับพรีเมียมของกรมการพัฒนาชุมชนอีกด้วยค่ะ ว้าว
คุณผู้ชมไม่ได้เปิดมาผิดช่อง ผิดรายการหรอกครับ แต่วันนี้พอชอเที่ยวพอดีจะเป็นเทปพิเศษที่จะพาคุณเที่ยวชมงาน สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทย หาได้ในที่เดียว ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุง ณ คลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล งานนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร เราไปฟังจากการให้สัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมๆกับน้องเฟี้ยวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ วันนี้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการ อยากจะถามที่มาที่ไปของงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับงานคลองผดุงกรุงเกษมนะครับเราจัดงาน
ค่ะ
Thailand Best Product นะครับ
อืม
นั่นก็คือว่าเราคัดเลือกสินค้าที่ดีที่สุดในประเทศมารวมตั้วกันอยู่ที่เดียว
โอ
ก็คือตลาดคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
ว้าว ค่ะ
ที่ต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยมีช่องทางการตลาดมาขายของในตลาดนี้
ค่ะ สร้างรายได้ด้วยเนาะ
ถูกต้องครับ
อืม
ประเด็นก็คือในตลาดคลองผดุงอันที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นของดี
ค่ะ
เรากรมการพัฒนาชุมชนคัดสรร
คัดสรร อืมค่ะ
ของแต่ละจังหวัดเอามาจังหวัดละ สามสี่ อย่างเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับเพราะนั้นเป็นของที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคัดมาอย่างดีนะครับผู้ประกอบการกับ
โอ้โฮ ค่ะ
เกษตรกร
ค่ะ จับมือกัน
มาขายโดยตรง
อืม
เขามาเจ้าของผลิตภัณฑ์มาขายเองเพราะนั้นไม่มีคนกลาง
ค่ะใช่ค่ะ อืมอ๋อ
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นายกท่านใจดีท่านให้ขายฟรี
โอ
นะครับเป็นต้ลาดห้องแอร์นะครับ
ว้าว
เพราะนั้นหนึ่งของดีสองราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
สาม คัดสรรจากทั่วประเทศมารวมอยู่ที่เดียว
มาอยู่ตรงนี้
เพราะนั้น
อื้อหือ
สุดยอด
ยิ่งใหญ่มากแน่นอนเลย
ครับ
เห็นว่าจัดมา สาม เดือนแล้วนะคะ ในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับค่ะ
อันที่หนึ่งคนก่อน คนมาขนาดนี้
ค่ะ
สองเดือนผ่านไปสองเดือนนะครับกำลังจะเข้าสู่เดือนที่สาม
ค่ะ ค่ะ
สองเดือนเนี่ยมีคนมา สองจุดสาม แสนคน
ฮะ นี่ขนาด
เฉลี่ย
นี่ขนาด
เฉลี่ยวันละประมาณเกือบ
เป็น
ห้าพัน คนนะครับ
ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับรายได้มาดูรายได้นะขณะนี้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านบาท
โอ้โห รายได้ค่ะ โอ้โห
นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องถือว่าเกินความคาดหมาย
เกินความคาดหมายจริงๆค่ะ
นะครับ
และในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นธีมยังไงบ้างคะในงาน
คือท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ
ค่ะ
ที่น้องอิมเฟี้ยวฟ้าวกำลังพาผู้ชมไปดูเนี่ยก็คือเที่ยวพชเที่ยวพอดีนะครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ตลาดคลองผดุงก่อนนะครับท่านจะเห็นว่าธีมทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจนะครับ
มาก
เพราะว่าสุดยอดของ OTOP แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็เอาของดีที่สุดที่เขามามารวมกัน
ๆ ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือท่องเที่ยวโดยชุมชนขณะนี้ เราเอาของดีในชุมชนเล็กๆเนี่ยที่มีเช่นสับปะรดห้วยมุ่นนะครับ
โอ้สับปะรดห้วยมุ่นไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย
ที่ อุตรดิตถ์
อ๋อ
นะครับหรือขณะนี้มี มีผลไม้ที่ล้นตลาดในชุมชนต่างๆที่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเนี่ยเช่น
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีกำนันที่ระยองเอามังคุดมาขาย
โอ
สามกิโลร้อย
้ โอ้ถูกมากเลย
สามกิโลร้อยนะครับ
อย่างที่ท่านบอกเลยว่าจะรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดสินค้าและอาหารที่ขึ้นชื่อ รวมถึงแบบราคาที่ถูกด้วย
ครับ
โอ้ยเรียกว่าคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วต้องรีบมาเลยนะคะ
ครับ
เดินดูของ OTOP ในนี้โหชักก็สนใจแล้วตลาดเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดยิ่งใหญ่มากเลย เดี๋ยวอิงจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ
ครับตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะครับเป็นตลาดที่
ค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการแล้วก็มีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ค่ะ
เวลาก็ประมาณ สิบโมง
เปิด สิบโมงเช้า
สิบโมงจนถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้โหเอาใจเลย
ของทุกวัน นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ไม่เว้นนะครับมีมีตลอดนะครับ
ถึงหนึ่งทุ่ม ว้า ว ต้องรีบเลย
เพราะนั้นเดี๋ยวฝากน้องอิมนะครับไปพบกับพัฒนากรของเรา
ค่ะ
ชื่อเก่งพม่า
หืมเก่งพม่า
ครับต้องไปถามเขานะครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ชื่อสู้เฟียวฟ้าวมากเลยขอบคุณท่านมากๆค่ะ ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับนักช็อปสินค้าชุมชนจากคนพอเพียง ที่ทางกรมการพัฒนาชุมชน โดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ภายใต้งาน Thailand's Best Local Product สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทยหาได้ในที่เดียว
คุณพี่คะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พอดีเข้ามาในตลาดแห่งนี้เขาบอกว่าท่านอธิบดีค่ะบอกให้อิมมาหาพี่เก่งพม่า
ครับ อ๋อครับ ครับ อืม เก่งพม่าเหรอครับ ผมเองครับเก่งพม่า
เขาอยู่
<chuckles>
คือพี่เนี่ยเหรอคะ
ครับ ครับ ผมเองครับ เก่งพม่าครับ
พี่เก่งพม่า
ครับ ครับ ครับ
คือทำไมถึงชื่อนี้พี่หนูคาใจตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้แล้วพี่
คน อ๋อคนคนไทยนะ แต่ แต่ว่าฉายาเก่งพม่าเนี่ย
เพราะอะไรอ่ะ
อืม คือผมชอบในเรื่องของ อ่า การสืบสาน อ่า อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ แล้วก็อ่านภาษาโบราณได้
อ่ะ
ก็เลยเรียกเก่งพม่า
อ๋อก็เลยได้ฉายาเก่งพม่านี่เอง
ครับ วันนี้นะครับน้องอิม อ่า ทุกทีเห็นน้องอิมเนี่ยออกต่างจังหวัดเนาะ วัน วันนี้มาที่กรุงเทพมหานคร
จริง ค่ะ
นะครับ อ่า พี่จะพามาดู อ่า สุดปลายทางของ OTOP นะครับ ก็จะเป็นของที่รวมทุกอย่างเลยนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ
ว้าว
วันนี้เราก็จะนำชมนะครับ จากทั่วทุก ทุกภูมิภาคนะครับทั่วทุกจังหวัดนะครับ
ได้เลย นี่ไงพูดขนาดนี้อยากจะชมมากเลย
เนาะ
ถ้าอย่างนั้นพี่พาหนูไปเลยไหม
ครับ อ่า เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเค
ก่อนที่จะนำชมนะครับก็จะแนะนำรายละเอียดนิดนึงของที่นี่นะครับ
ค่ะ
ขอแนะนำรู้จักผอ.สมปองอาจณรงค์นะครับ
สวัสดีค่ะผ
ย้ายข้อมูล
สวัสดีครับคุณเอ
อ ได้มาตลาดแห่งนี้โหชอบมากเลยของขายเยอะแยะมากมายธีมงานนี้เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะฮะในช่วงเดือนกรกฎานี้นะฮะ จะอยู่ภายใต้ธีมงาน Thailand Best Local Product นะฮะสุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทยหาได้ในที่เดียวนะครับผมซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะฮะก็จะแบ่งออกเป็นโซนเป็นสามโซนนะฮะก็มีโซน A
ค่ะ มีอะไรบ้างคะสามโซน
โซน B โซน C โซน A ก็จะเป็นในส่วนของภาคประชารัฐนะฮะซึ่งจะเป็นส่วนที่ทางบริษัทประชารัฐแห่งประเทศไทยนะฮะจะ
ค่ะ
เอาสินค้าที่มีเป็นสินค้าดีมีคุณภาพจากทั่วประเทศมานำเสนอให้กับประชาชนในส่วนของกรุงเทพมหานครได้จับจ่ายซื้อขายกันนะฮะ
อ่ะ อ่า ค่ะ
ในส่วน B เนี่ยเป็นสินค้าเด่นของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่ง
สินค้าเด่นเลย
ครับสินค้าเด่นเลยที่มีคุณภาพที่มีราคายุติธรรมและก็มีมาตรฐานนะฮะก็จะเอามาจัดแสดงก็จะมันมีแบ่งออกเป็นโซน
ค่ะ อืม อืม
บี หนึ่ง นะฮะ บี หนึ่ง ก็จะเป็นพวก เครื่องประดับเครื่องแต่งกายผ้า
โอ้
นะฮะแล้วก็ของใช้นะฮะ
ค่ะค่ะ
บี สอง ก็เป็นสินค้าจากผลผลิตทางการเกษตรของแต่ละจังหวัดซึ่ง เป็นสินค้าการเกษตรที่มีชื่อเสียง
อ่า
ถ้าเอ่ยชื่อปุ๊บเนี่ยคนในกรุงเทพก็จะรู้จักทันทีเลย เพราะว่ามันเป็นสินค้าเด่น
ค่ะ
เป็นสินค้าที่เป็น จี ไอ เป็นสินค้าที่เป็น
ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
มีชื่อเสียงอะไรขนาดนี้ฮะ
อ่า ค่ะ
ในส่วนของ บี สาม นะฮะบี
ค่ะค่ะ
สาม นี่จะเป็นบ้านและสวน โซนบ้านและสวนนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์จากกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยเขาจะทำเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่หายากนะ
อ่า
ตอนนี้ไม้มีราคาแพง
เออดีดีใช่ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะเอามาจำหน่ายในราคาที่
มีบ้านถวายด้วยนะครับ
เหรอ
เป็นหมู่บ้านท่อง
ยุติธรรม
เออ
แล้วก็มีบ้านถวาย
เที่ยวนะครับ ครับ
บ้านถวายนี่จะขึ้นชื่อในเรื่องของเออในเรื่องของแกะสลักไม้นะฮะซึ่งจะมาจำหน่ายในราคาที่ยุติธรรม
โอ้มาถึงนี่เลย แกะสลักไม้ ค่ะ อ่าเสร็จปุ๊บโซนซีค่ะ
อ่า โซนซี เนี่ยจะเป็นโซนของอาหารชวนชิม
ว้าว
อาหารชวนชิมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าร้านนะฮะ ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมของอาหารที่ดีมีรสชาติอร่อยจากต่างจังหวัดนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นศูนย์รวมของอาหารที่มีชื่อ
อยู่ในงานนี้ทั้งหมดเลย
นะฮะ อยู่ในงานนี้ทั้งหมดเลยฮะคุณอิม
ตรงนี้น้องอิมน่าจะพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ
ครับผม ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มีทั้งหมดกี่ร้านคะ
มีทั้งหมดมันมี หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าร้านค้า
โอ้โห
นะครับ ในพื้นที่แค่นี้นะฮะ แต่สามารถที่จะบรรจุผู้ประกอบการ
อ่า
หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าร้านค้า
คือแค่คุณผู้ชมหรือเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ตลาดแห่งนี้ก็สามารถได้ผลิตภัณฑ์จากทั่ว
ครับ
ใช่
ประเทศไทยที่คัดสรรมาแล้วตรงจุดนี้ได้เลยเนาะ
ทั่วประเทศไทย ใช่ครับ ครับ
สามารถที่จะมาช็อปได้ตลอดเลยเพราะว่าสินค้าไม่เคยซ้ำ
เต็มอิ่ม